สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลทั่วโลกพยายามเหมือนจะพยายามสุดๆเลยไม่ให้เกิดขึ้นก็คือการยิงหัวรบนิวเคลียร์ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่า มันเอาคืนไม่ได้ เพราะว่ามันร้ายแรงมากๆระดับทำลายล้างดาวเคราะห์ไปเลย หรือเพราะว่ามันเป็นไปได้สุดๆเลยที่จะเกิดขึ้นณปลายนิ้วของผู้นำมหาอำนาจในประเทศที่มีนิวเคลียร์เอาไว้ในครอบครอง และเชื่อไหมว่าในโลกเราเนี่ยที่มีนิวเคลียร์อยู่ทั้งหมดมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกทั้งๆที่มันยังไม่ถูกยิงออกมานะ แต่มันมีบทบาทสุดๆในการควบคุมทิศทางของโลกเราตอนนี้ สนับสนุนข้อมูลนิวเคลียร์อีกแล้วกันได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ค่ะ หรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster ง่ายมากๆเลยนะ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มาคุยกัน แต่ที่อยากให้ทำที่สุดคือกด subscribe เอาไว้ให้หน่อยค่ะ โอ้ แล้วก็ถ้าใครนะ สนับสนุนช่อง Sai มา ไม่ว่าจะตอนไหนตั้งแต่แรกจะเข้ามาตอนไหนก็ตามหรือว่าตอนนี้นะ เฮ้อ เราได้รับเสนอชื่อเป็น Finalist Thailand Influencer Award สองพันยี่สิบห้า เข้าไปกดโหวตให้หน่อยเซ่ขอบคุณค่ะ ปลายนิ้วของผู้นำประเทศมหาอำนาจที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในมือเนี่ย มันเป็นไปได้ขนาดไหนในการส่งหัวรบนิวเคลียร์ ข้ามไปลงอีกประเทศหนึ่ง เริ่มที่สหรัฐอเมริกากันก่อนเลยค่ะ ตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกานะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามีสิทธิ์ขาดแต่เพียงผู้เดียวในการสั่งปล่อยขีปนาวุธนิวเคลียร์และตามกฎหมายก็ไม่ได้มีใครสามารถที่จะยับยั้งการตัดสินใจของประธานาธิบดีได้ด้วย เขาสามารถสั่งยิงอาวุธนิวเคลียร์ได้ภายใน ห้า นาทีนะคะ โดยใช้รหัสอนุญาตพิเศษแล้วก็อาศัย ฟุตบอล ที่ดูไม่ใช่ฟุตบอล เป็นกระเป๋า อันนี้แหละค่ะ ที่เอาไว้สั่งยิงนิวเคลียร์ เพราะว่าคำว่าฟุตบอลนี้มันก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ แต่มันเป็นฟุตบอลของอเมริกัน ก็คือเป็นอะไรที่ โจมตีเลย ฟุตบอลที่ว่าคือรักบี้ อธิบาย เห็นไหม แค่นี้เราก็อยากอธิบายให้เข้าใจนะ อเมริกันฟุตบอลไง ส่วนที่ประเทศรัสเซียนะคะ ประธานาธิบดีของรัสเซียเป็นผู้เดียวที่มีสิทธิ์ขาดในการสั่งยิงหัวรบนิวเคลียร์เช่นกัน ซึ่งประธานาธิบดี Vladimir Putin ค่ะ เคยเข้าร่วมการประชุมระดับชาตินะคะ แล้วก็มีนายทหารหิ้วกระเป๋าการสั่งการนิวเคลียร์ตามหลังมาแล้ว ส่วนที่ประเทศจีนอีกหนึ่งประเทศยักษ์ใหญ่นะคะ แน่นอนเขามีนิวเคลียร์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าใครมีอำนาจในการสั่งยิงนิวเคลียร์แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือเปล่า เป็นความลับ จริงๆก็ไม่ได้ลับแต่มั้งแต่ว่าทรายหาข้อมูลตรงนี้ไม่เจอหรือว่าอ่านไม่ออกก็ไม่รู้ก็เลยไม่เจอนะคะแต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคนเดียวนั่นแหละค่ะที่จะมีอำนาจในการกดสั่งยิงอาวุธนิวเคลียร์ของจีนไม่ชัวร์ละกันใครรู้มาบอกด้วยซึ่งที่แน่ๆนะคะสามประเทศใหญ่ๆเนี่ยมีการตั้ง หัวรบนิวเคลียร์เนี่ยเอาไว้ หันหน้าเข้าหากันเลยนะไม่ใช่แค่เอาไว้เพื่อยิงกันอย่างเดียวนะคะแต่เอาไว้เพื่อที่เตรียมตัวจะสกัดกั้นกันและกันด้วย ถ้ามันมีใครสักคนมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในครอบครองแล้วตัดสินใจแบบยิงเลยขึ้นมาเนี่ยสภาพมันจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวเราลองเจน เอ ไอ ขึ้นมาให้ดูนี่คือตัวอย่างหัวรบนิวเคลียร์รุ่นปัจจุบันของสหรัฐอเมริกานะคะก็จะเห็นว่ามันมีกระสวยกระสวยหนึ่งเนาะแล้วก็ข้างในก็จะมีไอเหมือนกรวยความยาวกรวยหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะคะสมมุติว่ามันถูกส่งมาจากน่านฟ้าของวอชิงตันดีซีแล้วก็มาปล่อยไอ้กรวยที่สูงประมาณสองเมตรเนี้ยหนึ่งลูกออกไปจากกระสวยแล้วมันก็พุ่งลงไป ทะลุชั้นบรรยากาศ ลงไปถึงโลกพอถึงพื้นโลกปุ๊บสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือบูม มันจะเกิดเป็นลูกไฟที่เหมือนโดมขนาดมหึมาขึ้นมาค่ะซึ่งจะกลายเป็นสิ่งที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเราเลยนะคะร้อนยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ความร้อนมากกว่าหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเนี่ยมันจะขยายตัวออกไปแบบรอบโดมนี้เลยค่ะทำให้ทุกสิ่งรอบๆจะกลายเป็นเถ้าผงธุลีฝุ่นที่เล็กยิ่งกว่าฝุ่นใดๆค่ะเพราะว่าฝุ่นที่เกิดจากปรมาณูนิวเคลียร์นี้นะคะมันจะฉีกขาดระดับอะตอมค่ะลูกไฟนี้จะทำให้ทุกอย่างในรัศมีครึ่งไมล์กลายเป็นไอทันทีค่ะร่างมนุษย์ตึกทุกอย่างที่เราเคยเห็นในสายตาเนี่ยมันจะร้อนในระดับที่ระเหิดขึ้นไปบนอากาศเลยแล้วคลื่นแรงระเบิดก็จะตามมาค่ะกำแพงของอากาศความดันสูงที่เคลื่อนที่เร็วกว่าเสียงในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยนะคะจะดันให้ทุกอย่างพังพินาศไปหมดเลยค่ะไม่เหลืออะไรเลยบนหน้าดินหลังจากนั้นคลื่นความร้อนจะเผาทุกอย่างให้ไหม้หมดในรัศมีแปดกิโลเมตรนะคะทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าอะไรก็ตามที่เรามองเห็นเนื้อหนังของมนุษย์ทุกคนจะติดไฟค่ะตามมาด้วยเมฆเห็ดขนาดใหญ่ที่พุ่งทะยานขึ้นไป ในอากาศลากพายุฝุ่นดินและเศษซากต่างๆขึ้นไปด้วยและฝุ่นจากนิวเคลียร์เนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นฝุ่นพิษด้วยกัมมันตภาพรังสีที่ปล่อยออกมาบวกกับฝุ่นปิ๋วที่อะตอมมันฉีกขาดเนี่ยฝุ่นพิษนี้จะกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคนับร้อยกิโลเมตรปล่อยพลังงานมรณะที่มองไม่เห็นออกมาค่ะมันจะไปติดอยู่ทั้งบนดินติดอยู่ทั้งในน้ำติดอยู่กับสิ่งมีชีวิตติดอยู่กับผู้คนและอะตอมพิษเหล่านี้นะคะมันก็จะค่อยๆคลายรังสีออกไปหลายปีหลายทศวรรษหลายศตวรรษหรือแม้แต่กระทั่งหลายพันปีแล้วช่วยกรอย้อนกลับไปตรงอาวุธนิวเคลียร์รุ่นใหม่ของสหรัฐอเมริกาก่อนที่มันจะปล่อยกระสวยออกมาให้หน่อยได้ไหมคะกรอเลยค่ะ เห็นไหม ว่า ในกระสวยเนี้ยมันมีกรวยแบบนี้อยู่กี่อันแปดอันไงเธอแล้วที่เล่าไปเมื่อกี้มันคือการปล่อยกรวยเนี้ยออกมาแค่หนึ่งถ้าบ้าเลือดแล้วปล่อยมันไปเลยแปดอันความเสียหายมันก็จะเท่าทวีคูณเราคิดว่านะโลกคงจะได้มีสะดือเลยแหละสะดือใหม่ใกล้โลก ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสิ่งนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะถ้าเกิดขึ้นทุกอย่างมันก็คงเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว แต่ใดๆก็ตามประเทศที่มีขีปนาวุธอยู่ในครอบครองเนี่ยมีจริงๆนะคะเดี๋ยวจะมานับให้ดูว่ามีกันอยู่ประเทศหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่บ้าง แต่ที่แน่ๆตอนนี้ทั้งโลกมีขีปนาวุธนิวเคลียร์กันอยู่มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกและถึงแม้ว่ามันจะยังไม่โดนจุดออกมานะคะแต่ว่ามันมีบทบาทสำคัญค่ะในการกำหนดทิศทางของโลกใบนี้อยู่ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะซึ่งถามว่าสงครามตอนนี้เกิดขึ้นทั่วโลกเลยค่ะไม่ว่าจะรัสเซียยูเครนอิสราเอลอิหร่านหรือแม้แต่ประเทศไทยกับกัมพูชาหรือแม้กระทั่งสงครามที่ไม่ใช่สงครามซะทีเดียวเป็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนก็จะเห็นว่า คู่กรณีเนี่ยถ้าไม่พยายามที่จะหันหน้าเข้าหากันเองก็จะมีคนที่แบ็คข้างหลังที่แบบว่า คุยกัน หยุดยิงสิเดี๋ยวลดภาษีให้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนออกมาที่จะคอยบอกว่าอย่าตีกันเลยที่จะต้องแสดงบทบาทกันแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าตีกันแรงจริงๆเนี่ย มันจะไปสะกิดให้เกิดต่อม อยากกดยิงขีปนาวุธกันขึ้นมาได้ค่ะ แต่ถามว่า ถ้ากลัวไม่อยากยิงขีปนาวุธกันจริงๆมีไว้ทำไมเอางี้ถามก่อนว่าเริ่มต้นผลิตกันขึ้นมาทำไมเพราะ ตั้งแต่ย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามเย็นนะคะประเทศมหาอำนาจทั้งหลายเนี่ยคือก็กระหายอำนาจกลัวว่าตัวเองจะหล่นจากอำนาจนะคะก็เลยหาวิธีค่ะโดยการที่คิดว่าจะต้องมีอาวุธ อานุภาพทำลายล้างสูงเอาไว้ในครอบครองให้ได้เพื่อที่จะรักษาอำนาจของตัวเองไว้ค่ะจนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่มีงานวิจัยการใช้พลังงานจากแร่สองอย่างคือ Thorium กับยูเรเนียมเนี่ย Thorium คือปลอดภัยนะยูเรเนียมก็คือไม่ปลอดภัยเพราะว่าสามารถเอามาทำนิวเคลียร์ได้เชื่อไหมว่าแร่ Thorium เนี่ย โดนโยนงานวิจัยทิ้งไม่มีเงินมาสนับสนุนต่อเพราะหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญนั้นก็คือ Thorium สร้างนิวเคลียร์ไม่ได้ Thorium สร้างอาวุธไม่ได้เท่ากับ Thorium สร้างอำนาจให้ประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้ไม่ต้องสนับสนุนเราไปสนับสนุนแร่ยูเรเนียมแทนซึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสามห้า นะคะนักฟิสิกส์อเมริกันเป็นผู้ค้นพบแร่ Uranium สองร้อยสามสิบห้า ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ค่ะและในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะคะโครงการแมนฮัตตันของสหรัฐอเมริกาก็พัฒนาโครงการวิจัยพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้เป็นครั้งแรกของโลกและในปีเดียวกันค่ะ หก สิงหาคม หนึ่งเก้าสี่ห้า หลังจากพัฒนานิวเคลียร์อะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสหรัฐอเมริกาก็ใช้จริงเลยค่ะเอาอาวุธนิวเคลียร์ไปปล่อยจริงครั้งแรกที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีคนเสียชีวิตทันทีนับแสนชีวิตนะคะ แล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆ จากกัมมันตภาพรังสี แต่ทั้งๆที่เกิดโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เมื่อประเทศอื่นๆเห็นแล้วว่าสหรัฐอเมริกาสามารถพัฒนาอาวุธอะไรขึ้นมาได้ และอานุภาพการทำลายล้างมันมากมายขนาดไหน ไม่มีใครถอยนะคะ สงครามจบ และโลกเปลี่ยนไปค่ะ โลกไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นการขัดแย้ง รูปแบบใหม่บนโลกใบนี้ค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลให้เมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะ โครงการที่ชื่อว่า Atomic Energy Commission ที่ใช้ในการวิจัย Thorium เพื่อผลิตพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งมันปลอดภัยกว่า Uranium-235 เพราะว่ามันทำระเบิดไม่ได้ โดนตัดงบทิ้งค่ะ ก็คือโดนตัดไปช่วงสงครามเย็น แล้วก็เอาไปสนับสนุนในการพัฒนาการผลิตแร่ Uranium-235 เป็นพลังงานนิวเคลียร์แทน เพราะว่ามันสร้างปรมาณูได้ ซึ่งในอีกไม่กี่ปีต่อมาหลังจากนั้นนะคะ สหภาพโซเวียตก็สามารถสร้างอาวุธปรมาณูของตัวเองได้ค่ะ ขึ้นมา เรียกว่า King of ปรมาณูเลยนะคะ มันก็คือ Tsar Bomba ห้าสิบ ค่ะ ที่มาจาก การระเบิดขนาด ห้าสิบ เมกะตัน นิวเคลียร์ปกติ แรงระเบิดอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบ เมกะตัน รัสเซียทำขึ้นมาลูกเดียว ห้าสิบ เมกะตัน แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ หลายๆประเทศก็ผลิตอาวุธนิวเคลียร์เป็นของตัวเองขึ้นมาค่ะ จำนวนอาวุธนิวเคลียร์ของแต่ละประเทศที่ออกสื่อรวมๆกันแล้วนะคะ ในโลกมีมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลูก เรียกว่าไอ้ หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกอะมากพอที่จะระเบิดดาวเคราะห์ดวงนี้ที่เราอาศัยอยู่ทิ้งไปได้เลย ถ้างั้นเรามาดูกันว่าใครมีเยอะที่สุดอ่ะดูในชาร์ตนี้เราจะเห็นว่าประเทศที่มีระเบิดนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งก็คือประเทศรัสเซีย ซึ่งจำนวนที่เห็นเนี่ยน้อยลงจากตอนสมัยสงครามเย็นแล้วนะ หายไป หนึ่งร้อยเก้า ลูกแล้วตอนนี้รัสเซียมีอยู่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ลูกค่ะ ส่วนอันดับสองรองมาคือสหรัฐอเมริกามีระเบิดนิวเคลียร์อยู่ทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยแปด ลูกค่ะ ซึ่งมันดูอาจจะน้อยกว่ารัสเซียในปริมาณก็จริงนะคะ แต่มีความเป็นไปได้ว่าน้อยกว่านิดหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีทั้งเทคโนโลยีที่เหนือกว่าแล้วก็ใหม่กว่าด้วย ซึ่งอาจจะหมายความว่าเป็น สามพัน กว่าลูกที่มีอานุภาพสูงกว่าของรัสเซียเป็นไปได้ค่ะ ส่วนประเทศจีนมีระเบิดนิวเคลียร์มากเป็นอันดับสาม แต่ว่าก็คือสู้สองประเทศ หนึ่ง สอง ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีอยู่แค่ ห้าร้อย ลูก เออ ก็ไม่แค่นะ ก็เยอะอยู่ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีบางลูกที่ไม่ได้สามารถใช้การได้จริงเต็มศักยภาพ ถ้างั้นถามว่า ใคร ดูมีศักยภาพที่น่ากลัวที่สุดในความมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครอง ถาม สิบ ที ตอบเหมือนเดิม สิบ ครั้ง สหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีระเบิดนิวเคลียร์แบบไม่ได้แค่มีนะคะ แต่มีไปทั่วเลยค่ะ เรียกว่าการวางกลยุทธ์นิวเคลียร์นะคะ หรือว่า Nuclear Posture ค่ะ มีการวางอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาไว้หลายจุดของโลกเลยนะคะ ในประเทศที่เป็นพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นบนแผ่นดินบนอวกาศ หรือว่าลึกลงไปใต้น้ำใต้มหาสมุทรสถานีเรือดำน้ำมีหมด แล้วปีนี้นะคะ เพิ่งจะเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเอาดูข่าวนี้เลย สหรัฐอเมริกาค่ะ เพิ่งจะส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ทู จำนวน หก ลำ เป็นเครื่องบินขนส่งทหาร ซี สิบเจ็ด ลำหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความเป็นไปได้นะคะว่าเครื่องบินพวกนี้ลำเลียงนิวเคลียร์หรือเปล่า ลำเลียงไปไหน เอาไปยังเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งค่ะ ชื่อว่าดิเอโกกาเชียอยู่ในมหาสมุทรอินเดียนะคะ ซึ่งก็สหรัฐอเมริกาบอกว่าก็ขนไป ไม่ได้บอกว่าขนอะไรนะ เพื่อเตรียมความพร้อมการปฏิบัติการเชิงกลยุทธ์ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูนะคะ จากไอ้เกาะเนี้ย ดิเอโกกาเชียในมหาสมุทรอินเดียนี้นะคะ ถ้ามีอาวุธขีปนาวุธนะ แล้วยิงจากตรงนี้ไปได้นะ พิสัยมันก็จะครอบคลุม สามารถยิงไปที่ เกาหลีเหนือก็ได้ ยิงไปจีนก็ได้ ยิงไปรัสเซียก็ได้ หรือว่า ยิงไปอิหร่านก็ได้ ครบจบ จากเกาะเดียว ซึ่งนี่แหละเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการทหารของสหรัฐอเมริกาที่น่ากลัวมากใช่ไหม ซึ่งการมีหัวรบนิวเคลียร์เอาไว้ในครอบครองเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ยิงออกมา แต่แน่นอนว่ามันมีผล มันมีผลกับอำนาจของประเทศนั้น มันมีผลกับการทหาร มันมีผลที่จะทำให้ประเทศนั้นนะดูแบบ เฮ้ย ฉันมีนิวเคลียร์นะ ไม่เห็นหรอเวลาเกาหลีเหนือหรือว่าจีนอะไรเงี้ยออกมาเดินสวนสนาม จะต้องมีเดินแล้วโชว์อาวุธนิวเคลียร์ด้วยตลอดเลย หนึ่งหมื่นสองพัน หัวรบนิวเคลียร์ในโลกของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะ มันกำหนดโลกเราทั้งใบ มันกำลังทำให้การเดินหมากบนโลกใบนี้ มันยากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างนะว่านี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมยุโรปถึงต้องออกตัวว่าไม่ชอบรัสเซียด้วยอ่ะซึ่งปูตินเคยบอกนะว่า เอ้ย เอาจริงๆ รัสเซียนี่ไม่ได้เป็นศัตรูกับยุโรปนะ ไม่เคยคิดอยากจะครอบครองดินแดนของยุโรปด้วยมาเกลียดรัสเซียทำไม แต่เหตุผลมันอยู่ตรงนี้ค่ะ วันที่มีความขัดแย้งรัสเซียยูเครนขึ้น ปูตินบอกเลยว่าได้ตั้งสถานะนิวเคลียร์ของรัสเซียเอาไว้ที่การเตือนภัยระดับสูง คือเหมือนจะบอกว่าพร้อมยิงนั่นแหละ เป็นการตอกย้ำใส่ยุโรปไงว่า สมมติว่าทรายคือรัสเซียนะบอกเลย ฉันมีนิวเคลียร์นะ ซึ่งประธานาธิบดี Vladimir Putin เคยพูดไว้เลยนะคะว่าใครก็ตามที่พยายามหยุดเราและสร้างภัยคุกคามต่อประเทศเราต่อประชาชนของเรา ควรรู้เอาไว้เลยนะว่าการตอบสนองของรัสเซียคือทันที และจะนำคุณไปสู่ผลกระทบที่คุณไม่เคยเผชิญมาก่อนในประวัติศาสตร์เลย ซึ่งจุดนี้เองนะคะที่ยุโรป ก็เลยไม่ชอบรัสเซียเลยค่ะ แล้วก็มองว่ารัสเซียได้ละเมิดหลักการของ United Nations Charter อย่างร้ายแรง ก็คือไปขู่คนอื่นนะว่าฉันมีอาวุธ เธอขู่ไม่ได้นะ แต่ตอนนั้นเนี่ยแทนที่ยุโรปจะส่งทหาร NATO เข้าไปในประเทศยูเครนไปช่วยยูเครนนะ ซึ่งส่งทหารไปทั้งหมด สี่หมื่น นายอ่ะก็ไม่ได้เข้าไปข้างในประเทศยูเครน ไปอยู่แค่ชายแดนของยูเครน แล้วก็ตอบกับรัสเซียแค่ว่านี่คือผลกระทบหายนะต่อรัสเซีย รัสเซียก็กลัวแย่เลยดิ หลังจากนั้นเนี่ยถามว่าชาติตะวันตกสหรัฐอเมริการ่วมกับยุโรปทำอะไรรัสเซียก็ยังตีกันอยู่ แล้วมันก็ยังไม่จบสักทีใช่ปะคือเนิ่นนานมากๆแล้วนะ สิ่งที่เขาทำได้ตอนนั้นก็คือคว่ำบาตรรัสเซียในทุกทาง แล้วก็ยึดเงินรัสเซียในระบบสวิฟต์ยึดไป สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรัสเซียโกรธมาก แล้วสิ่งที่ยุโรปกับสหรัฐอเมริกาทำได้ก็คือแค่ส่งเงินส่งอาวุธไปให้ยูเครน แต่ก็ยัง ไม่ชนะสักที ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ อินเดียกับปากีสถานเนี่ยคือเขาก็ตีกันมาตลอดเหมือนกัน แต่ว่าคู่นี้กินกันไม่ลงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะทั้งสองประเทศมีขีปนาวุธนิวเคลียร์กันทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็มีในระดับที่สูสีกันมากๆเลยนะคะ ก็คืออินเดียมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หัว ส่วนปากีสถานมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัวค่ะ อย่างที่บอกแหละว่าอาวุธนิวเคลียร์มันมีผลนะ เธอถือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ฉันถือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ตีกันแหละ แต่ไม่ตีแรงนะ นี่ก็คือหนึ่งในข้อดีของการที่แต่ละประเทศมีนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองนะคะ ก็เลยทำให้ประเทศใหญ่ๆเนี่ยที่มีโดยเฉพาะประเทศที่มีนิวเคลียร์ในมือแบบใกล้ๆเคียงกันเนี่ยนะ จะไม่กล้าตีกันหรือฟาดกันรุนแรงมากๆ เหมือนอย่างสมัยแบบแต่ก่อนยุคล่าอาณานิคมที่แบบบุกลุยประเทศแบบไปถล่มประเทศเขาเลยอะไรเงี้ย ซึ่งที่ผ่านมา Sai จะได้ยินมีคนพูดกันหลายครั้งแล้วว่า โอ้โหตีกันขนาดนี้ยิงหัวรบนิวเคลียร์กันออกไปเลยสิ ไม่มีใครยิงหรอกค่ะเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่า ยังมีสติควบคุมได้อยู่ คิดว่าไม่มีใครอยากจะยิงจริงๆหรอกค่ะ เพราะว่าการที่จะไปยั่วยุใครสักคนหนึ่ง จนกระทั่งเขาโมโหถึงขั้นจะต้องยิงนิวเคลียร์ออกมานี่มันวัดใจมากๆเลยนะคะ พอหลังจากที่มีคนกดไปแล้วหนึ่ง รับรองว่ามันจะต้องมีคนกดตามไม่ใช่แค่หนึ่ง สวนกลับมาแน่นอน และ ถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น มันจะไม่มีคนชนะเลยค่ะ